วันนี้เราจะมาสอนหาเซมฟรีใน Zepeto กันนะคะ ประมาณหนึ่งเซมนะคะ คืออันนี้ไม่ใช่ account หลักเรานะคะอันนี้เป็น account รอง ซึ่ง account หลักเราเราได้เซมไปแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งเซม วันนี้เราก็เลยมาสอนใน account ที่เรายังไม่ได้นะคะ อย่างแรกก็ออก ก็ต้อง เป็นหนึ่งเซมที่เราได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก ไม่ต้องแบบไปเล่นเกมเลยนะคะ การที่เราไปเล่นเกมเพื่อหาเซมฟรีมันยากอยู่นะคะ แต่ว่าคราวนี้มันจะง่ายมากค่ะ ถ้าเรากดเข้ามาใน Zepeto เราจะอยู่หน้าหลักอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ World หรือโลกนะคะ เป็นใน map ค่ะ กด search คำว่า hello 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 world นะคะ map hello world แล้ว map hello world นะคะ แบบหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเล่นเลยค่ะ รอโหลดสักครู่นะคะ เข้ามาหน้าเกมก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดกากบาทไปนะคะ แล้วก็จะเห็นตัวละครแล้วค่ะ ให้เราทำ quest นะคะ อย่างแรกให้กดเออตามเราเลยนะคะ ตัวละครแรกนะคะ เออเขาจะถามว่าให้หาลูกเจี๊ยบนะคะ เออ ก็ไม่ต้องอ่านก็ได้ค่ะ ทำตามเราแล้ว เออทำตามเราได้เลยค่ะ คือถ้าเราจะทำ quest นะคะ ให้เรากดไปตรงที่มันจะมีรูป เออตัว Z นะคะ แล้วถ้าเราไม่รู้ว่าจะทำไงต่อ เราไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงต่อ ให้เราเดินไปหาไอ้ตรงที่มันมีตัว Z นะคะ กระโดดขึ้นไปเลยค่ะ อุ๊ย แล้วเราก็จะ เอ่อสำเร็จนะคะ แล้วก็เดินไปทำ quest ต่อไปเลยนะคะ ก็ quest ต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาให้ตามหาลูกเจี๊ยบเหมือนเดิมนะคะ กดตรงนี้ค่ะ ใต้โต๊ะนะคะ แล้วก็ไป quest ต่อไป ซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้มันจะไม่มี เอ่อ ตัว Z เออ หรือเบาะแสอื่นๆนะคะ ก็อ่านเอาค่ะ ก็จะเข้าใจ คลิกที่ตัวเจ้าของ quest นะคะ แล้วก็กดติดตามค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากติดตามนะคะ ก็กดยกเลิกติดตามได้ quest ก็จะไม่หายค่ะ ไปด่านต่อไปเลยนะคะ กดตรงนี้นะคะ เขาให้ถ่ายรูปค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ่ายรูป กดรับ quest ไปเลยค่ะ อุ้ยลืมรับเงินนะคะ ถ้ารับเงินจะได้ สองพัน เหรียญนะคะ แล้วก็จะมีอย่างอื่นให้ด้วยค่ะ quest ต่อไปอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ไปที่ชั้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด แล้วก็ลบออกได้เลยค่ะ แล้วก็ quest ต่อไปก็อยู่ตรงนี้นะคะ ให้ถ่ายรูปกับเด็กคนนี้ค่ะ กด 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 เอ่อ รูปกล้องด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ่าย อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ลบรูปโดยการกดกากบาทนะคะ แล้วก็มากับ มาเจอกับคนนี้นะคะ แล้วก็กดถ่ายรูปกับเขาเหมือนเดิมค่ะ โอ้อย่าลืมรับด้วยนะคะ ถ้าไม่รับก็จะไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ไปห้องต่อไปกันนะคะ นี่นะคะจะเป็นห้องต่อไป อ่า เราก็กดรับ quest กับคนนี้เลยนะคะ เราก็กดไปตรงกระเป๋าด้านล่างนะคะ แล้วก็กดคำว่า item แล้วก็กดตรงพูนะคะ เพราะเขาให้กดพูค่ะ นี่ค่ะได้แล้ว เราก็จะไปรับ quest ต่อไปเลยนะคะ quest ต่อไปอยู่ตรงนี้ค่ะ รับ quest เสร็จแล้วให้เรากดใส่ชุดนี้ไปนะคะ แล้วก็กดกากบาทค่ะ คือเขาจะให้ลองชุดนะคะ quest ต่อไปก็ quest ตรงนี้ค่ะ เขาให้เดินไปหาคนที่อยู่ข้างๆตรงนี้ค่ะ ก็จะได้แล้วค่ะ แล้วก็มาทำ quest กับคนนี้นะคะ อ่า อันนี้หลายคนอาจจะทำไม่เป็นนะคะ ก็คือให้เรากดไปที่ตัวละครของเราค่ะ แบบแป๊บนึงนะคะ กดที่ตัวละครของเรา เสร็จปุ๊บเราก็กดคำว่าแก้ไขคำแนะนำค่ะ และเราก็จะพิมพ์อะไรไปก็ได้นะคะ พิมพ์อะไรไปก็ได้ อันนี้เป็นชื่อตัวละครเรานะคะ ไม่ใช่ชื่อเรา ก็จะได้แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็มารับได้เลยนะคะ นี่และทุกคนคะ มันจะมีขึ้นขึ้นเป็นไอเอ่อเครื่องหมาย question mark ก็คือหนึ่งเซมนะคะ ตามเรามาได้เลยนะคะ ไปตรงที่ตรงนี้ค่ะ กดกดคุยกับคนนี้เลยก็ได้ค่ะ แต่ก็ไม่ไม่ค่อยประโยชน์หรอก แล้วก็กดเดินเข้าประตูอย่างนี้นะคะ อย่าไปประตูพวกนี้นะคะ เพราะว่าอย่าไปประตูพวกนี้นะคะ เพราะว่าพวกประตูพวกนี้มันจะพาไปแมปอื่นค่ะ เข้าตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครหลุดอะไรแบบนี้นะคะ มันเซฟไว้อยู่นะคะทุกคน แต่การที่เรา คือถ้าเกิดว่าเราหลุดนะคะ เราจะต้องไปเออเข้าประตูจนกว่าจะถึงด่านล่าสุดนะคะ แต่ว่ามันไม่ต้องทำ quest ใหม่นะคะ
ทุกคนคือ quest มันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องมาดันกับเพื่อนนะคะ คือคนใน map เขาก็จะมาช่วยกันดันนะคะ เวลาใครถึงด่านตรงนี้ก็ดันจนกว่าจะเข้าไปได้นะคะ ดันกับเพื่อนนะคะ แล้วก็อ่าแล้วก็เข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปกับเพื่อนนะคะ แล้วทุกคนเห็นปุ่มสีฟ้าๆด้านหลังไหมคะ ตรงนั้นแหละค่ะ คือที่ออกนะคะ แล้วเราก็กดรับ quest นะคะ แล้วก็จะได้หนึ่งเซมมาค่ะ มีที่ออกอยู่นะคะ หรือจะออก map เลยก็ได้ค่ะ